สวัสดีครับผม นี่เป็นส่วนของ part ที่ 2 นะฮะสำหรับการขึ้น Japan Cup FMA นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของการใส่กันชนนะครับ ซึ่ง ผมใส่มาเรียบร้อยเลย แล้วเดี๋ยวอธิบายกันว่าตรงไหนใส่ยังไงนะฮะ เนื่องจากว่าจะได้ไม่เสียเวลาเพราะ ถ้าใครตามคลิปนี้ผมเป็นคลิปแรกก็ จะบอกว่าผมเคยทำส่วนของตัวกันชนในแบบต่างๆแล้ว อยู่เป็น มีทั้งแยกเป็นคลิปเป็นตอนๆไปนะฮะ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ mini4wd Basic นะฮะ เป็น playlist สำหรับใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆแยก แล้วก็รวมพวก trick ต่างๆนะครับ ส่วนการขึ้น FMA ก็มี playlist ขึ้น FMA โดยเฉพาะนะฮะ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและไม่ให้คลิปยาวเกินไป ผมก็เลยทำแบบสำเร็จรูปมานะครับ ใครที่ ขึ้นโครงยังไม่เป็น ทีนี้ผมก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งจะแปะไว้ที่ตัวท้ายคลิปนะฮะ เกี่ยวกับการทำทั้งคานตบของ FMA และ การตัดโครงขึ้นรูปขึ้นรถนะฮะ ประมาณนี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาอธิบาย ในส่วนด้านหลังนั้น ผมใช้ ที่เคยทำบ่อยๆ เวลาขึ้นบ่อยๆนั้นก็คือชุด AT Dumper นะฮะ ก็คือ การทำไม่ยาก 1 เรามีตัวฐานเบรกใหญ่ 2 เรามีตัว กันชนสำหรับใส่โล AT ดียังไง AT ดีที่ว่าสมมุติว่าเรา โดดไม่ตรง เราเจอ แผ่น เราไป ชนกับ ตัวขอบราง แต่เนี้ยมันก็จะไม่เกิดแรงสะท้อนกัน ก็คือตัวนี้มันไม่แข็งนะฮะ มันจะสอบออกมาก็คือ มันก็จะเฉียงลงเนี้ย เฉียงลงนะ แล้วก็สไลด์ลงไปเลยนะฮะ จากขอบรางลงมานะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เป็น ถ้าทำแบบว่าเป็นกันชนแข็งเวลาสะท้อนก็ มีโอกาสเสี่ยงที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ความแข็งชนกันเนาะ มันก็กระดอนหรือเกี่ยวได้นะฮะ อันนี้ผมเพิ่มฟังก์ชันไปนิดนึงคือ เป็น 2 ชั้นตรงนี้นะ 2 ชั้นเพื่ออะไร เพื่อหลบหัวน็อตนะฮะ ไม่ให้หัวน็อตไปเกี่ยวนะฮะ สำหรับใครที่จะเอาโลไว้ด้านบนนะครับ ตัวนี้คืออะไร อันนี้คือตัว multi brake ของ MS นะฮะ ปกติเราจะใช้ตัว ที่เป็นข้อพับอะนะ ใช้จุดอะไรอะจุดที่มันเสียบโค้งๆแล้วก็ ตบๆอะ ประมาณนั้นแหละ ผมก็อธิบายไม่ถูก ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็เอามาใช้ในการทำพิงรางได้นะฮะ โลที่ใช้ก็จะเป็นโล 13 มิล มันก็จะพอดีกับตัว พิงรางเนาะ ก็จะไม่เกี่ยวกัน อย่างที่ผมบอกไปว่าอีกจุดหนึ่งก็คือตัวตุ้ม หมายความว่าไง ด้านหลังปกติใช้ตุ้มเบาเนาะ เพราะมอเตอร์ด้านหลัง อันนี้เป็นขับหน้า ส่วนตรงเนี้ยจะเบามาก จะไม่มีน้ำหนักเท่าด้านหน้า หมายความฉะนั้นด้านหน้าด้านหลังควรเป็นตุ้มหนักนะฮะ ประมาณนี้ รถมอเตอร์หน้าเนี่ย สิ่งที่จะเจอก็คือน้ำหนักด้านหน้าจะเยอะ ฉะนั้น เพื่อความ balance เราต้องไว้คานตบ เพื่อเร่งให้รถลงพื้น เป็นคานตบที่ อยู่ตรงกลาง นะฮะ พอดีเพราะเราตัดปีกออกไปแล้ว คานตบมันจะช่วยแบบเพิ่มแรงตบอะให้รถลงรางง่ายนะฮะ ตัวนี้ใช้ตุ้มเบานะครับ หรือไม่ก็เฉลี่ยน้ำหนักให้มันเบาๆนะ เพราะว่าส่วนนี้มันแค่เป็นส่วนแรงให้ตบลงมาเฉยๆเพราะมอเตอร์ด้านหน้าหนักอยู่แล้วนะฮะ วิ่งยังไงก็หัวทิ่มนะฮะ AMA ไม่ต้องห่วง ด้านหลังผม ด้านหน้า ด้านหน้าผมพูดผิด ด้านหน้าผมก็ไม่ได้ทำเยอะอะไร ก็เป็นฐานธรรมดานี่ แล้วก็ใส่ตัว ตัวนี้จะเห็นชัด ตรงนี้จะเป็นองศานะฮะ ตัวองศาที่ทำให้ตัว รถ มีพอวางกันชนแล้วมันจะเอียงมีองศาเล็กน้อยนะครับ ในส่วนโล ถ้าผมทำโลถ้วยบ่อยเพื่อนจะเบื่อกันก็เลยเปลี่ยนกันเป็นโล 9 มิล โล 9 มิล ตอนแรกผมก็คิดว่าจะใส่ ball cap นะ แต่ว่าไปไปมาๆเนื่องจาก เจคัพมันใส่โลอะไรก็ใส่โลเกิน 6 ตัวได้นะฮะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนใช้ ตัวโล อันนี้ประมาณ 11 มิลนะ มัน เอ๊ะ อันนี้ 9 อันนี้อยู่ที่ประมาณ 8 นะฮะ สังเกตว่า มันจะเล็กกว่าโล 9 มิลเล็กน้อยนะฮะ ไว้พิงราง โลตัวนี้หาได้จากชุด ตัวกันชน ผมจำไม่ได้ละที่มันแยกเป็น 2 ชิ้นน่ะ แล้วก็ชุด Evo นะฮะ จะมีโลตัวนี้มาให้นะฮะ ใช้ได้แข็งทนทานอยู่นะครับ body ไม่ body ใสอะไรก็ได้นะฮะ body แข็งก็ได้ แต่ว่าเวลาตัดต้องกะระยะเว้นช่วงตรงนี้นะ เพราะตรงนี้มันจะสูงนะฮะ สังเกตดู ตรงนี้มันจะสูงก็ตัดเอานะฮะ body ใสจะตัดง่ายหน่อย ใช้กรรไกรก็ชับก็จบแล้ว ประมาณนี้ อธิบายคร่าวๆนะ ไม่ต้องทำให้ดูเพราะมันก็ทำเหมือนกันหมด โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ เป็นแนวทางในการแต่งนะครับ ก็ เอาไปแต่งกันได้ ดัดแปลงเพิ่มเติมได้ตามความสะดวกนะฮะ เซต รถประกอบตามผมก็วิ่งได้ แต่ สนามทุกสนามต้อง setting ใหม่อยู่ที่ คนเล่นและประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าเซตแบบผมแล้วมันจะวิ่งชนะนะฮะ มันก็มีปัจจัยหลายอย่างทั้งมอเตอร์ ฐานและเบรกนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งตุ้มนะฮะ เซตดีๆนะฮะ มีชัยไปกว่าขึ้น โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจดู โฆษณาท้ายคลิป ต้นคลิปเพื่อสนับสนุนค่าไหลหรือกดติดตามได้เรื่อยๆนะฮะ จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ นี่ โอเคครับ สวัสดีครับ